สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ เรามาดูหลังบ้านกกแต้กันนะคะ หลังสตูดิโอกกแต้นะคะ มาดูที่สาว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 ๆ Jddเรคคอร์ด เขาเฮ็ดอีหยังกัน อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเค้ก น้องพริก สวัสดีค่ะ น้องอินนี่ น้องอนุนาพากันเฮ็ดหยังเนี่ย
กินข้าวค่ะ
โอ้ย เบิ่งดูล่ะ ฝูงบินต่ำนะคะ ไม่ว่าเราจะไปใส่มาใส่มันกันน้ำก้นเขาต้อยต้อยต้อยค่ะ โอ้ได้หยังกินอ่ะเนี่ย เบิ่งดู ขออนุญาตนั่ง
มีทอดปลา แต่อันนี้เขาเรียกอะไรใส่กระเป๋า
อีหยังอ๋อ
ใส่อัว
ใส่อัวมาจากเชียงใหม่เลยเด้อนะเมื่อคืนนี้อันน่ะเจนิงเพิ่นเอามาฝากนะคะ เจนิงเอามาฝากแซ่บอยู่บ่นั่น
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายด้วยค่ะ โอ้ยไรมากวันนี่เนี่ย โอ้ยจักมาเฮ็ดหยังแมงหวกแมงวันเนี่ย
ไปทุกที่
เออเมื่อนี้น้องๆก็จะไปถ่าย music เพลงของอินนี่บ่คะ
ใช่
เพลงหยัง
ค่ะ featuring กันค่ะ Standby
Standby ของเพลงของไผ่นะ
featuring กันทั้งสองเลย
อ๋อ featuring น้องครีมกับน้องอินนี่อืมทาง Jddเรคคอร์ด นะคะ เมื่อคืนนี้มีผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งบ่คะ ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดอยู่ที่เพจกกแต้สตูดิโอนะคะ เพจ Facebook เด้อ แล้วคืนนี้ก็น่าจะถ่ายกันอีกนะ แต่เมื่อคืนนี้โอ้คนคนดูเยอะอยู่นะ
พัน
ตอนสดเนาะเป็นพันนะคะ
พัน
สงสัยมีสาวๆนี่ละ เอฟ ซี หนุ่มๆก็เลยเข้ามาเบิ่งปกติเห็นแต่มีแต่ผู้ชายมีแต่ผู้ชายหน้าเก่าๆเขาเบื่อกันนะ <laughs> เขาเบื่อกันนิดนึงนะคะ นอนไหนกันเมื่อคืนอะมาสำรวจที่นงที่นอนกันสิ ใครนอนเต็นท์ไหนเนี่ย
นั่นเต็มนั้น
อ๋อ
ยังไม่ได้เก็บ
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บเก็บทำไม ตากแดดไว้แบบนี้เลย แต่ว่าหูดซิบหูดอีหยังไว้เด้อเดี๋ยวเพื่อน อันยังมือเว้นเพื่อนงูอีหยังมันเข้าปิดไว้นะคะแล้วอีกอย่างมันมีโฮมอยู่นี่ โอเคค่ะ มันก็บ่ฮ้อนปานใดแต่ว่าแต่ว่าเต็นท์นี่สิฮ้อนกว่าหมู่อยู่ อาจสิได้ตื่นเช้ากว่าหมู่นอกจากว่าสิย้ายไปอยู่พุ่น
นั้น
ฮะ
นั้นตื่นสายสุด
ตื่นตื่นตื่นสายสุดบ่เต้นนั่นน่ะ เอามาดูซิเด็กๆแต่งหน้า โอ้โห
อืม
เอฟ ซี ก็ถามหาน้องอินนี่เนาะ สวัสดีค่ะอาจารย์แจ๊คสวัสดีค่ะ อาจารย์แจ๊คกับพาน้องๆทีมงานนะคะ เรียกพ่อแจ๊คนะคะ ถือเป็นคุณพ่อพาน้องๆมา พาลูกๆมา
แม่นครับ
ลูกๆมาทำงานนะคะ มานั่นนี่แหละ มาหาประสบการณ์กับทั้งค่ายทั้งอีหยังกับดิวๆกันไป
ลูกลูกดกแฮงครับ
<laughs> ซอยกันไปค่ะกับแบบว่าเอื้อเอื้อกันเนาะเอื้อเฟื้อทั้งนั้นทั้งนี้
ครับ แม่น ครับ
เพลงเพลงน้องอินนี่เพลงอย่างนะคะอาจารย์แจ็คเพลงใหม่เนี่ย
Standby ดิ้งดอง
Standby ดิ้งดอง
ครับ
จะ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 ปล่อยเมื่อใดคะนี่
น่าจะเป็นเดือนหน้าครับ
กุมภานะคะ
กุมภา
อ่ากุมภาเนาะ
ปล่อยวันมีความรักครับ
โอ้ยวันครบรอบแต่งงานลิ้นเลยได้อน่ะสิบสี่กุมภานะ
โอ้
ป๊าดแหงคักเด้อปี
ท่านฝากฝากเพลงนี้เป็นของขวัญพี่ดินกันเลยครับ
<laughs> Standby ดิ้งดองนะคะ featuring น้องอินนี่นะคะ กับน้อง
น้องครีมครับ
ครีมนะคะ
ครับ
แล้วน้องๆคนอื่นอ่ะอนุนากับน้องพริกเนี่ย
รู้น่าจะเป็นนักเป็นนักแสดงครับน้องพริกเป็นนักแสดง
อ๋อแล้วจะมีผลงานบ่เนี่ย
นี่นี่ครับนี่
มีเอาจะ
ก็ก็ก็จะเล่นหนังกับพี่ปุ๊เอง
อ๋อ เอ่อ ซีรีส์
ผู้บอกเป็นบ้าน
เอ่อผู้บ่าวบ้านๆ แล้วก็ต่อไปก็จาก จากซีรีส์แล้วพวกลิ้นก็จะทำเป็นไอ้นี่นะคะ ก็จะเปลี่ยนแนว
หนังสะท้อนสังคม
อ่า เป็นละครสั้นสะท้อนสังคมเนาะ
ครับเพราะว่าเมื่อคืนคุยโปรเจกต์กันเบิดขึ้นนะครับ
จ้ะ
หอดที่สองนะครับ
ตีสองคุณบ่
จะพี่โจนั่งรับข้าก็ยัง
<laughs> เราต้องแบล็กเมย์นะ
ครับ
เราต้องแบล็กเมย์พี่โจ้นะ ก็ชอบนั่งหลับนะ มึงอุบ
คุยคุยไปว่าท่านรู้เรื่องหันมาพี่โจโกนของขอกเลย
<laughs> พี่โจ้อาการกับประมาณหนักทุกคืนนะคะพี่โจ้นะ
ครับครับแมนครับ
พี่โจ้หนักทุกคืน แล้วมื้อนี้น้องตูกับบ่อยู่นะ จะมีน้องตู่ คุณ คุณครูอาจสิมาเมื่อแลงบ่ บ่แน่ใจคุณครูออฟฟี่นะคะ
อ๋อ ครับคุณครูออฟน่าจะเรียน
จะมา อืม จ้ะ มาตอนเย็น ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับ แต่ว่ามาแล้วก็ดูแลตัวเองเด้อ
ครับ
น้องๆก็หาข้าวหาปลากินเอาเอง เอา เอาเฮ็ดคือจังบ้านเจ้าของนะ แต่ถ้ามาเราสิให้ลิ้นหาให้กินลิ้นก็ตื่นสายนะ <laughs> ตื่นสายนะคะ
ระวังหมดนะ
ดูแลตัวเองนะ นี่ค่ะ เอ่อ ที่ทุ่งนาเรายังเหลือที่ให้กางเต็นท์อีกเยอะนะคะ ใครจะไปใครจะมาก็ได้นะคะ
ทุ่งนาเฟสติวัล
<laughs> เดี๋ยวลิ้นจะถมตรงนั้นนะคะ นี่ลิ้นจะถมหลังบ้าน
อ๋อครับ
แต่เพื่อเพื่อนนั่นได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ มัน มันก็จะว่างช่วงนี้แหละค่ะ แถวสถานที่ตรงนี้มันก็จะว่างช่วงนี้เนาะ เพราะหน้าฝนแล้วเพิ่นก็สิไถเฮ็ด
อ๋อช่วงหน้าหนาวเขาเขาบ่ได้มาอย่างนี้นะครับ
แม่นค่ะ มันก็สิไถ อ่ะ ลิ้น ลิ้นจะถมอยู่ฝั่งน่ะ จะถมอยู่นะคะ น้องๆกิน
เป็นอะไรเย็นบ่ครับ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย
ได้แล้วตัวหนึ่งนะคะ ไปเบิ่งเด้อเมื่อกี้ลิ้นถ่ายอยู่ แต่ว่าเสี่ยปุ๊แล้วถ่าย แล้วถ่ายทันอยู่ ไปลงเพจ ลงเพจนะคะ อย่าลืมนะคะ เพลง Stand by
ดอง
ดิ้งดองนะคะ ร้องมายังไงล่ะ เอาร้องเบิ่งดู อ่ะ อินนี่ร้องหน่อยสิ เป็นยังไง ร้องยังไง
<laughs>
ร้องมาดู
เห็นว่าน้องบ่แม่นก็อย่าสิฟ้าวแล่นกาย เห็นว่าน้องบ่ใช่ก็อย่าสิฟ้าวกายหนี เทื่อมื้อใดฮักอ้ายบ่ดี น้องนี้อาจมีความหมาย
โอ้โห เพลงน่ารักน่ารักนะคะ วัยรุ่นวัยรุ่น อื้อหือ แล้วอันทีมงานกกแต้ได้ ได้แสดงน้ำบ่คะ
นี่แมนครับเป็นเจียนลังเป็นพระเอกครับ
โอ้ สเตฟานเป็นพระเอกนะคะ
กับกับไอ้พักดาซักซักกะลินเนี่ย
สักกลิน สักกลินนี่น่าจะเลยวัยแล้วนะ ถ้าสมมติว่าเป็กกี้กับ เอ่อ แพทริกนี่น่าจะได้นะ
ครับ
อยู่สักยี่สิบนะ สิบกว่าๆยี่สิบ
ซักกะลินให้เป็นให้เป็นพ่อครับ
<laughs> แม่นว่าอินนี่ใช่ไหม <laughs> ให้เป็นคุณพ่อนะคะ โอ้นะคะ รอ รอติดตามที่ช่อง
ใน เอ็ม วีก็จะมีน้องพีกน้องฟิล์มแล้วก็น้องอินนี่แล้วก็น้องน้องเนี่ยแพทริก
ให้เบื้องหน้า
ครับ
เบื้องหน้าสวยๆของแต่ละคนนะคะสาวๆแต่ละคนมีแต่คนสวยๆ
ครับ ครับ
โอ้ยบ่กล้าเข้ากล้องน้ำดอกเขาสิเอิ้นว่ายาย <laughs> ค่ะผู้ใดนะคะ เดี๋ยวเด้อขออนุญาตวางนี่จักหน่อยนะกับโทรศัพท์นะคะ
ครับ
โอ้
แนะนำตัวหน่อยลูก
น้องครีมนะคะ
เสื้อเหลืองน้องพี
น้องพริกค่ะ พุ่นกะอนุนากับอินนี่นะคะ ก็มีแต่คนงามๆนะฮักแต่ฮักเด็กน้อยว่าเป็นสิบเจ็ดสิบแปดเองเนาะบ่เกินนี่เนาะ
ครับ น้องพิมพ์สิบสิบห้าครับสิบห้า
ครีมสิบห้า
น้องปิ๊กยี่ยี่สิบสาม
อ๋อยี่สิบสามอ่าหุ่น
เป็นผู้นาแก่ง <laughs> อันนี้เอ่อ
หน้าแก๊งเลยนะ <laughs> อนุนาเท่าไหร่
อนุนาสิบสิบเจ็ด
สิบเจ็ดอินนี่
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าปีนี้ไม่ใช่เหรอ
เจลิน
ใช่ใช่
ปีนี้
อืมค่ะอย่าถามว่าเจลินเท่าใดบ่กล้าให้ทายเขาเบิ่งหน้าตอนเนี้ยหน้าก็ว่าแน่ <laughs> อะค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ช่อง Jdd เรคคอร์ดนะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับเจดีเรคคอร์ดก็จะมีผลงานเรื่อยๆครับเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็มีเพลงจะมี cover อีกสองเพลงจะถ่ายจะถ่ายมาถ่ายอยู่นี่แหละครับ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีไอ้ซิงเกิลเป็นซิงเกิลคู่ของน้องพีมแล้วก็น้องอินนี่
เพลงหยัง
Stand by Ding Dong ครับ
อ๋อเอาเพลงนี่แหละเนาะคะนะเป็นเอ่อเป็น
แม่นครับ
cover กันนะคะร้องกัน
ก็ได้น้องน้องแพทริกครับน้องเซียนลังของกกแต่นะครับไปเป็นพระเอกให้
อืมค่ะ
แล้วก็ซักกะลินเป็นพอ <laughs>
<laughs> ยังตอกล่ะยังตอกอ่ะ
ตอนแรกว่าจะเอายังตอกเป็นพระเอกครับเพิ่นรอแห้ง
เอ้าแม่นค่ะนายห้างเลาบ่ค่อยว่างเดะ
บ่บ่กล้า เนื้อหางเพิ่นยากครับ
อารมณ์บ่ถึงก็บ่ได้เดะเลานั่น
บ่บ่ได้บ่ได้ครับเพิ่นต้องมีกาแฟไฟนำครับ
อืม <laughs>
ค่าตัวบ่เอาขอแต่กาแฟไฟก็พอ
ถ้าเลาบ่เมาแล้วดีดีเดะแต่ถ้าเลาเมานี่เลาก็สิเอ่อเป็นพิธีกรนิดหนึ่งนะคะ ก็จะพูดเยอะหน่อยหนึ่ง
ครับ
<chuckles>
เมื่อคืนก็นอนอยู่นี่ครับเมื่อคืนที่เป็นอันนั้นอิหยังก็นายห้างอบฟาง <laughs> เขากำลังสิเผากัน
<laughs> เออสิเผากันนะคะแต่ว่าพี่โจ้เห็นพี่โจ้อั่นนั่นอยู่พาไปนอนอยู่เมื่อคืนนี่
ครับ ครับ
ย้านเลาอั่นน้ำหมอกน้ำค้างลงนะคะ
อ๋อ
แมงงงแมงงอดงูเงื้อตะ
มื้อเช้าผมลืมเมื่อคืนผมนอนผมลืมรูดซิปเต็นท์
เอ้าเฮ็ดจั่งใดบัดเนี่ย
ตื่นยามมื้อเช้ามาเปียกเบิดเลยผ้าห่มครับ
เป็นหยังอะ
น้ำหมอกมันลง
อ๋อ
เมาแรง เข้าไปนอน
ตีสองค่ะ ผู้ใดบ่กองนอนออดญ้อหม้องนี้ก็ว่าไปค่ะ ถ้าได้มานั่งหม้องนี้แล้ว
ที่นี่อาถรรพ์อยู่เลยครับต้องต้องได้นอนอยู่นี่ครับ
<laughs> บรรยากาศดีอยู่ค่ะเนาะอากาศเย็นๆอยู่บ่ร้อนพอดี
แม่นอยู่บรรยากาศดีครับ ผู้ใดว่างๆก็มาได้ครับพี่น้องครับตอนนี้มันบรรยากาศรอบข้างแบบแบบดีเลยครับคือพี่ลินกับพี่ปูนี่ใจดีครับต้อนรับทุกคน
ใจดีอยู่ลิ้นน่ะแต่แต่แต่ว่าบางมื้อลิ้นก็บ่ได้ลงมาเดะเพราะว่าหนึ่งลิ้นก็มีลูก
แม่น ครับ ครับ
อันยากนำลูกลูกสาวเดียวแล้วก็คุยงานคุยอิหยังบางเทื่อก็เป็นอารมณ์แบบว่าอยากอยู่เทิงเรือนแต่ว่าถ้าถ้าบ่เห็นลิ้นลงมาก็ตามสบายเด้อเด้อบางเทื่อลิ้นก็อยู่บ้านอยู่ช่อง
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
อั่นไปอยู่นำย่านำพู้นล่ะหาอันนั้นอันนี้กินนำเพิ่นน่ะค่ะเพราะว่าปกติก็ใช้ชีวิตจั่งซั้นอยู่แล้วอะนะคะ
ครับ ครับก็ประจำวันเพราะว่าเรามาเราก็มาดูอยู่เราเราก็รู้รู้ครับ
แม่นค่ะเนาะ
ครับ
ดูแลตัวเองบ่แม่นอันนั้นเดะยินดีต้อนรับทุกคนอะนะคะ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ลิ้นก็ลาไปก่อนละค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จั่งใดก็ฝากทีมงาน Jddเรคคอร์ด นะคะ สวัสดีค่ะน้องครีมสวัสดีค่ะน้องพริกสวัสดีค่ะสาวๆน้องครีมน้องอินนี่นะคะสวัสดีจ้า